เขียวอยู่เห็นไหมครับ
เนี่ยอันนี้ไม่ธรรมดานะครับ หัวดวนนะครับรู้จักหัวดวนไหมครับ
คืออะไรคะ
หัวหัวดวนนะครับไม่ใช่
หัวหัวคะ
หัวซัก
หัวทั
คนสูงวัยคนสูงวัยถ้าคนสูงวัยนี่ยืนก็สีล่มก้มก็สีวิ่ง
ไอ้ต้นแจ็คไอ้ต้นนี้ชื่อต้นแจ็ค
เห็นไหมครับว่าถ้าเราขูดมา
อื้อหือกลิ่นเหม็นเน่านะคือ เราต้องจัดการโคนด้วยนะคะ
อั
อันนี้หอมเห็นไหมหอมไหมถ้ากรณีที่เป็นอย่างนี้ที่ท่านดรขูดอะนะคะ แล้วโคนไม่ได้โดนเล่นงานไม่ได้แช่น้ำไม่ได้อะไร อาการอย่างนี้เราไม่ห่วงเลยนะคะ
ผมให้ดมดินเนี้ยดม
ช็อตที่
ดมผิวโคนค่ะดูนี่จะได้รู้ว่าหวงเหอรี่มันหอมยันโคนยันรากค่ะ
ไม่ใช่ว่ายืนตรงนี้นะ
เนี่ยค่ะ
ถ้าถ่ายครับหนูก็ไปเดินหามุมที่ถ่ายไม่ต้องสนใจไม่ต้องเกรงใจใครเพราะตากล้องทำหน้าที่
อ่ะคุณนุชคุณนุชเช็คสุขภาพโคนต้นของคุณนุชเองดมมาดมลูกศิษย์
ล้างมือได้ไหมเนี่ย
ดมจะได้รู้ว่านี่คือต้นไม้
ผมไม่ได้กินผมจะดมทำไมเรา
ล้างมือได้ไหม
อ่านี่คือ
ไม่ได้ไม่ได้ครับต้องไปล้างในบ่อ
โคนโคนต้นที่สมบูรณ์
จะไปพาไปจะไปไม่ถูก
ต้องไปล้างในบ่อครับไม่ได้แล้วนี่
เดี๋ยวพ่อไปหน่อยสิพ่อพ่อไปไม่ถูกไปเร็ว
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวไปล้างมันจะไม่จบอีกอยู่
ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ แสดงว่าสุขภาพโคนของเราปกติ ได้กินธรรมชาติของลักษณะของเขาเลย เราไม่ห่วง เรารักษาแต่แบบนี้
ตรงนี้เหรอครับ
แต่เมื่อไหร่ที่น้ำท่วมหนึ่งเดือนนะคะ น้ำท่วมหนึ่งเดือนแล้วรากเน่านะคะ มันก็จะขึ้นมาบางทีตัวนี้ไม่ได้มีอะไรเลย แต่เชื้อรา มันไปทำลายท่อน้ำท่ออาหารอันเนี้ยมันมันตัดเปลือกเราไปเห็นไหมแต่มันยังไม่ได้เข้าท่อน้ำท่ออาหารเรา เราสมานแผลขึ้นมาใหม่
อ่าโอเคปรุงยาครับ
อ่าแต่ถ้าเชื้อรา มันเล่นรากแล้วเข้าท่ออาหารที่เราไม่เห็นเราก็ไปดูใบ ถ้าใบมัน
ดูใบ
ปุ๊บ
ไปดูใบ
ดูใบป่วยป่วยเนี่ยป่วยป่วยราก ดูใบ
มาถึงประเทศไทย
จะรู้ว่า
เป็นป่วยเฉพาะในลำต้น
ใช่ค่ะ มันโดนทำร้ายแค่นั้นเอง
โดนหนอนโดนแมลงแมงกัดนะครับ
ดรอยู่ข้างหลังพี่ถามหาท่านดรอยู่ข้างหลัง
แม่ถ้าไม่ดมเรียนไม่จบ
ดรครับ
ดรแงะอย่างเดียวเลย
ดรครับปรุงยาเลยครับ
ยังโจ๊กโจ๊กดม
นี่ค่ะมาดูลักษณะการกรีดต้นของท่านดรนะคะ
อาจารย์จิมครับ แล้วการให้น้ำระหว่างข้างบนกับข้างล่างอันไหนดีกว่ากันครับ เนี่ยน้ำแบบสเปรย์นี้กับมินิสเปรย์ข้างล่างที่โคนต้นน่ะ
คือการให้น้ำนะคะ ถ้าเป็นพืชยืนต้นแบบนี้นะคะเอ่อนี่คือใบมันไปนู่นแล้ว การให้สปริงเกอร์นะคะ คือพืชสมมติว่าพืชใบเขาพุ่มอยู่นี่ เราตั้งสปริงเกอร์เพื่อให้ใบมันสดชื่นลำต้น แต่ถ้าต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะ ถ้าเป็นตำราอย่างเองนะคะ
ต่อไปเราต้องให้เนื้อ
หยด อ่ะบางมีบางบริษัท
การที่เรา
หยดตรงไหนตักปุ๋ยกองตรงนั้น แล้วก็ไปสังเกตข้างบนเลยนะแถบไหนที่โดนน้ำแถบที่จะอุดมสมบูรณ์มันกินปุ๋ยแค่ฝั่งเดียวเพราะฉะนั้นไอ้พวกตระกูลปุ๋ยฝังปุ๋ยอะไรอ่ะมันเป็นสินค้าฉาบฉวย ซื้อลองได้ แต่มันไม่ใช่สินค้าถาวรเนาะอันนี้ก็คือให้ไกด์ไว้แค่นี้ เพราะฉะนั้นนะคะ
การแผลคน
ตรงนี้นะคะ มันมีหัวสปริงเกอร์ในไทยวัสดุอะค่ะปุ๊บแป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 ๊บเนี่ยค่ะ
จริงๆเซลล์เซลล์
อาจารย์จะชอบหัวสปริงเกอร์มากกว่า
เขาเรียกว่าเป็น
ก็คือเป็นมินิสปริงเกอร์แบบนี้
เนี่ยแบบเนี้ยค่ะเพียงแต่เปลี่ยนหัวเฉย
อันนี้เขาเรียกว่ามินิสปริงเกอร์แบบปีกผีเสื้อ
ๆอ่าอันนี้หมุนไหมคะ อันนี้หมุนไหม
หมุนรอบ
ไม่หมุนครับแต่ว่ามันตีรอบ
แพร่กระจายมันแพร่กระจาย
กระจาย
ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะ
ได้
รอบวงเลย
คือมันจะดีกว่าน้ำหยดตึ๊ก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 
ใช่ครับ
ถ้านั้นเราเพิ่มหัวด้านนี้อีกก็ได้
อ่าหัวเดียวก็ท่วมแล้วครับอาจารย์
โอ้โหอันนี้รัศมีมัน
หัวเดียว
ก็ไปไกลนะคะอาจารย์
แค่สามนาทีแล้วแต่ปั๊บนี่ครับเปียกหมดเลยครับนองหมดเลยครับ
อันนี้เวลาพ่นนะพ่นใบด้วยนะคะ
อ่าเวลาพ่นคะแนนทางให้ครับคุยทางใบ
แล้วแล้วถ้าเป็นกระท่อมทรงพุ่มนะครับ ที่กำลังจะแตก
มีคำถาม
อ่าอ่าเดี๋ยวนี้ครับท่านดรครับนิดนึงครับ
หน่อย
ขอเชิญทางนี้เลยครับที่ว่าตัดยอดนะครับสังเกต
หน่อย ตาม
เห็นไหมครับที่ว่าตัดที่บอกว่าตัดนะครับเห็นไหมครับข้างบนตายทิ้งเฉย
ใช่ใช่ใช่ครับ เราต้องดูว่าตาตาดอกไอ้ตาตากิ่งนะครับเขาจะออกตรงไหนนะครับ ถ้าเราเราตัดมาปุ๊บนะกิ่งมันต้องออกแบบแบบต้นทางนู้นนะครับ เวลาถ้าเราต้นทางนู้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยๆยืดเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดข้างบนเนี่ยถึง 4 เมตรมาปุ๊บเนี่ย ต้นไม้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นอีก เราก็จะมันจะขึ้น5ถึง6เมตรได้นะครับ ก็ให้ไปอยู่ที่ระหว่างอ่าสามสามเมตรครึ่งถึง4เมตรเนี่ยผมว่ากำลังดี3เมตรครึ่งเนี่ยผมว่ากำลังดีเลยนะครับ ที่มันสามารถที่จะบริหารจัดการได้นะครับถ้าตรงนี้คือการการตัดกิ่งนะครับ ว่าช่วงเนี้ยถือว่าต้นมันแข็งแรงแบบนี้ครับก็แสดงว่ามันไม่ต้องใช้ตัวค้ำยันละ
โยกโยกแล้วมันจะแข็ง
ครับ ต่อไปมันก็จะเวลาลมเข้ามา แต่ตรงเนี้ยครับ ถ้าเราจะตัดกิ่งนะครับ เราไม่ต้องตัดทั้งกิ่งนะครับ เราตัดตรงนั้นครึ่งหนึ่งนะครับ ตัดตรงใบครึ่งหนึ่ง
ตัดให้ balance ใช่ไหมครับ
ครับตัดตัดให้ balance นะครับ อ่า ต่อไปคือ
ปรุงยาแล้วครับนี่
ปรุงยานะครับ อันนี้คืออ่าการสมานแผลนะครับ การสมานแผล นะครับ
วันนี้ได้นักข่าวสวยมาถือใหม่
ครับ ถ้าอยู่ตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
หนึ่งช้อน
เราจะอยู่ที่ประมาณ
สอง
แสดงว่าจะเยอะ
ปูนปูน
ช้อนโต๊ะช้อนแกงครับ
ช้อนช้อนโต๊ะปูน
แสดงว่าไอ้นี่จะใช้ต่อเมื่อต้นใหญ่เท่านั้น
ห้าช้อน
อันนี้อันนี้
รักษา
อ๋อห้าเราห้าช้อนนะครับ ก็น้ำ
ครับไม่ต้องเพี้ยเผื่อนะครับ
น้ำสิบช้อน
เอาพอบนทาได้
ก็ขึ้นมานะครับ ก็
ดูว่ามันข้นพอดีทาประมาณนั้นหรือเปล่าครับ
พอเป็นลูกกรปั้นได้
เหมือนกับผสมสี
เอ่อหนึ่งต่อสองครับหนึ่งต่อสอง
สิบ
อ่าหนึ่งต่อสอง
ดูก่อนนะครับ ดูว่ามัน
คน
หนึ่งต่อสองนะครับ
อันนี้คือคือคนนะครับ
สามส่วนตัวนี้สิบส่วน
อ่าหนึ่งต่อสองนะครับ ก็จะ
เข้มไปถ้าถ้าถ้าเหลวไปก็เติมได้นะครับ
กลัวเปลือง
ใส่ปูนขาวช่วยใส่ปูนขาวช่วย
ขาวแทนได้ไหม
ปูนขาวปูนขาวมันมีคาร์บอเนตตกค้าง
ห้าช้อนผสมน้ำสิบช้อน
ใช้ปริมาณที่เหมาะสม
น้องมาทางนี้
แสดงว่าต้องใช้ของมัน
ต้องมาทางนี้
หนูกล้องมานี่ลูก
นี่นะครับ
มีแผลมีแผล
ถ้าถ้าเราดูนะครับว่าแผลตรงเนี้ยครับ ถ้าเราต้องทำความสะอาดแผลนะครับ
ทำการป้ายยา
ถ้าจะให้ชัวร์นะครับ มีต้น
เกรงใจหนูเลย
มีอ่าแปรงแห้งนะครับ ไปเลยนะครับ ครับ ต้นละหมื่นต้องดูแลให้ดี
แจ็คพอตแจ็คพอตตัวนี้
ใช่
ชื่อไว้เด้อ
เราทำในต้นละแสน ต้นละหมื่นละแสนนะครับ เรา เราจะปลูกเหมือนกับต้นละหลักร้อยไม่ได้นะครับนี่ครับ แล้วก็จิ้มไปเลย
ก่อนป้ายยาต้องทำความสะอาดแผลเอาส่วนที่ไม่ดีออกให้หมด
อ่าตอนนี้คิดว่าเราเป็นจิตรกรรมนะครับ จิตรกรนะครับ
ก่อนที่จะใช้ยาป้ายต้องใส่
เฮียชุดก่อนโน้นที่เฮียบอกท่านดรเอามาให้นี่เนื้อปูดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือพวกนี้แหละครับ
ต้นไหนอะคะ
นี่ครับต้นนั้นแหละครับข้างหลังนี่ครับสองต้น
อ่าไม่เป็นค่ะที่ปูดขึ้นมาจ้ะ
ใช่ครับ
อันนี้ลักษณะการทำงานของฟลาโวนอยด์ร่วมกับกรดซิลิคอนก็คือเขาเหมือนคนเราเหมือนโดนมีดบาดอะค่ะ เราถ้าปล่อยธรรมชาติเราก็อาจจะเป็นแผลเป็นแบบเนี้ยอย่าง 20 ปีก็จะเป็นแผลเป็นแบบเนี้ยค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากินคอลลาเจน หรือใช้พวกนี้ทา มันจะฟลาโวนอยด์มันจะกระตุ้นการสร้างเนื้อใหม่จะสร้างเซลล์ของของพืชขึ้นมาใหม่ ก็จะปูดแบบเนี้ยค่ะ
หุ้ม
อ่าเพราะฉะนั้นกรดซิลิคอนจากแร่ภูเขาไฟทำงานร่วมกับฟลาโวนอยด์
อันนี้
นะคะฟลาโวนอยด์ชนิดผง
ทีมเดียวกันเลย
กรดซิลิคอนกระตุ้นนะคะ แล้วฟลาโวนอยด์สร้างเพราะฉะนั้นพระเอกกับนางเอกเขาจึงสามัคคีกัน
ข้างล่างทาได้เลยไหมครับ
คือถ้าเราแบบอยากสบายใจไหนๆก็เอ่อทำความสะอาดแผลแล้วใช่ไหมเราก็อยากจะป้องกันโคลนขยันว่างงานจัดเกษียณมาแล้วไม่มีอะไรก็จะเป็นการดีนะคะ เปิดโคลนแบบนี้นะคะ น้ำที่เหลือก็ราดๆไป
ทาครั้งเดียวหรือทาซ้ำอีกครับ
อ๋อค่ะ
ให้มันแห้งก่อน
อันนี้ก็ <coughs> ฤทธิ์เดชมันก็จะอยู่ประมาณถึงสิบวันนะคะ
กี่วัน
ค่ะสิบวันแล้วก็ค่อยมาซ้ำ
ค่อยมาซ้
ค่ะสมมติถ้าทาไปได้ประมาณสักสามชั่วโมงแล้วฝนตกไม่ต้องไปไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องไปเสียใจเพราะกรดซิลิคอนกับฟลาโวนอยด์มันทำงานเร็วมันกินเข้าไปในเนื้อแล้วไอ้ขี้กากหลุดช่างมัน
อย่างน้อยสองชั่วโมงนะครับ ก็
ค่ะ
มันจะเป็นช่วงโอกาสทองนะครับ
ก็ทาจนมันหายแหละเหมือนรักษาแผลแหละ
ทำทำแบบเพลงอะไรนะสายะ
ขออนุญาตครับ
น้อยๆนานๆสายันน้อยๆนานๆบ่อย
โอ้ดีไหม
น้อยแต่ให้นาน
ๆสายันสัญญาผู้รับเหมานะคะผู้รับเหมาดูแลสวนป่าตาหมอกำลังจกค่ะ
อ่ะจบดูหน่อย
ดมดมด้วยครับ ถ้าจกแล้วต้องดมด้วย
จกแล้วก็ดมนะคะ
ครับ
ที่บางทีนะคะ บางสวนนะคะ ปลูกร้อยต้นทำไมต้นนี้เอ่อปลูกร้อยร้อยร้อยต้นทำไมต้นนี้ มันเหี่ยวลงเหี่ยวลงบางทีเคยเจอปลวกไหมคะปลวกมันไปสร้างรังเล็ก ๆ มันไปกัดกิน
กินลาบ
เออกินรากเราเพราะเราไม่เคยคุยดูค่ะ
นั่นแหละครับ
กว่าจะเห็นปลวกขึ้นมาต้นเราก็ไปพร้อมกับปลวกขึ้นมา
พวกไอ้กูรูกูเกิลนะครับ
ค่ะ
เอ่อกูรูอาจารย์กูนะครับ บอกว่าปลวกไม่ไปกินหรอกมันกินไม้แห้งแต่ผมมาดูปลวกเต็มเลยครับตรงที่มันตายนะ
คือคือคือสมัยก่อนเราปลูกบ้านปูนกันหนีบ้านไม้กัน เพื่อที่จะหนีปลวกกันใช่ไหมคะ
ครับ
แต่จิมปลูกบ้านปูนแล้วก็บ้านชั้นไม้ เอาพ่อกับแม่มาอยู่ด้วยปีนึงกลับไปนะคะทั้งไม้ทั้งปูนปลวกลอกหมดเลยนะคะก็ขายบ้านหลังนั้นทิ้งปูนเดี๋ยวนี้เอ่อปลวกเขาก็มีวิวัฒนาการนะคะเขาก็เริ่มไม่ได้เขาไม่ได้กินปูนนะคะเขาก็เริ่มมาแทะเพราะปูนซีเมนต์มันก็มีส่วนผสมของแร่ภูเขาไฟที่ทำให้เหนียว
เห็นมีดไหมใครเห็นมีด
ต้นต้นนี้น่าคุยนะ
ท่านดรใช้อยู่
เมื่อกี้ไปไหนละ
ใครเห็นมีดไหม
ดูว่ามดมันมาทำรังไหมอะไรไหมพอดูลักษณะดินมันเหมือนลักษณะ
โอเค
นี่นะครับ ถ้าเราทามาปุ๊บเนี่ย มันยังยังไม่เข้านะครับ เพราะว่ามันมีแผล
ได้ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวไม่ไม่ควรแล้วอาจารย์ทางนี้ครับ
มดแดงอ่ะมดแดง
มดแดงนะ ถ้าเจอมดแดงปวกนะคะถ้าเจอรังแบบนี้นะ เออขอ
มีมีตัวตัด
อะไรนะ
ครับ
ครีมตัด
ใกล้ๆตะ
กันไกลตัดกิ่ง
ขูดแผลออกก่อนนะครับผม
ครีมของอาจารย์นะคะ
ขูดให้เป็นให้เห็นเนื้อเยื่อก่อนนะครับ
ใช่
เหมือนเรากับทำแผลสดนะครับผม
รวยเลยไม่ต้อง
ลักษณะคล้ายๆกันกับ
ไม่ต้องเสียดาย
แผลของคนนะครับ
รุ่นที่ได้มาทาแล้วก็ไว้รอบแรก
ครับ
นั่นนะคะทีพัทอะค่ะ
ขูด เอ่อเนื้อร้ายออกก่อนนะครับ
มีแร่ภูเขาไฟอยู่นะคะแล้วอีที่มันเป็นประโยชน์คือฟลาโวนอยด์มันก็จะไปบำรุงรากทีนี้มันมีอะไรหรือเปล่าเลยที่จะโรยมันแล้วเรายังไม่ได้เช็คไม่เสร็จเลย
ไม่เห็น
ไม่มีบ่
อ่าโบหมีเอาดูเปลือกเปลือกนี่เปลือกเสียไหม
เนี่ยดูครับมันเห็นไหมเปลือกมันสร้างตัวเข้ามาล้อมนะครับเห็นไหม
ไปดูต้นโน้นของอาจารย์นั่นคืออ่าแฟนคุณนุชทาไว้กี่เดือนแล้วคะคุณนุช present อ่ะเฮีย present หน่อยต้นเนี้ยค่ะ
ตอนนี้น่าจะนับเดือนตั้งแต่ก่อนที่ทัพเตอร์จะมาคือน้ำท่วมตอนนั้นก่อนน้ำท่วม
จ้ะก็พฤศจิกาแหละ
มีการไหมครับ
จ้ะ
เป็นที่น่าสังเกตว่า
ครับตัวนี้ปกติแล้วนี่เขาจะยอดจะเหี่ยวลงมานิดนึงแล้วก็เหมือนกับโดนรอบอะครับ มีหนอนรอบฝ่ายแคะฝ่ายแงะคือฝ่ายนี้ครับได้ได้กี่ตัวนะได้พอพอออกไหม
ในเต็มคู่ในเต็มคู่
ได้เยอะอยู่ค่ะได้เป็นคุอย่างนี้แหละครับ มีทุกต้นเลยนะครับ
ทุกต้น
ต้องตามจิ้ม เพราะฉะนั้นยังไงมันทำยังไงมันจะไม่เกิดกับเรา เราก็ต้องไปป้องกัน
ภายในดินเขาดีมาก
เนี่ยมันจะมีกลิ่นออกนะ
ครับ
เป็นที่น่าสังเกตว่าทำไมโซนนี้ทั้งโซนเป็นทุกต้นเลย
ไม่ใช่ทั้งนี้ครับ ทั้งสวนเลยครับ
อ้าว
ทั้งสวนเลยครับ
อ่าไม้นี้นะคะ
อ่า
มันมีความ
ตั้งแต่ตอน
เราลองจับเลยครับว่าต้นเราใส่ขี้วัวไว้ตั้งแต่
ของเราจะรอดไหมเนี่ย
ตอนแรก
ตอนแรก
ครับ ปรับปรุงดิน
เหมามา
ขี้วัวถูกครับสิบเอ็ดรถสามหมื่น
เหมามา เหมามาเลย
เหมาเหมามาเลยครับ สุดท้ายแล้วก็เจออย่างนี้แหละครับ
ที่น่า สงสัยว่า
เป็นแรง
อ่า
มัน
มันเป็นแรงอาหาร
อ๋อครับผม ก็เราก็ผสมดินทองดีมาใส่ทีหลังครับเอา
ครับ
มาใส่ที่หลังใช่ไหม
ก็แก้ครับ
ไม่ได้เริ่มปลูกแบบนี้
ใช่ครับ แค่วงเล็กก็ขยายออกขยายออก อันนี้น่าจะสามรอบแล้วครับ
มีแนวคิดโทษนะคะอาจารย์
ค่ะ
ไอ้พวกนี้เป็นวัชพืชไหมรากมันนี่จะกระทบแย่งอาหารไหมคะ
คือมันมีประโยชน์แล้วก็มีมันมีโทษแย่งอาหารนะคะ แต่มันก็มีประโยชน์รักษาความชื้นชื้นหน้าดิน แต่
ช่วงโดยเฉพาะช่วงนี้
เราจะต้องขยันเราซื้อกรรไกรที่เล็มหญ้าแก๊บแก๊บแก๊บอะค่ะเราจะตัดมาให้มันเป็นสนามหญ้า
มันเยอะอะทำไม่ไหวอาจารย์
เฉพาะวงต้น
ทำเฉพาะวงของมันค่ะ
วงต้นครับ
เฉพาะโคนต้น
เฉพาะวงค่ะ แม่เฉพาะวง
ตัด ตัดให้ต่ำไม่ได้ขุดออกนะครับ ตัด
ตัดให้ต่ำ
ค่ะ
เข้าใจ แต่พูดถึงว่า เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก
โอ้ยจะมีความสุขกับมัน
แม่แม่หนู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 จะบอก
ว่าเดี๋ยวดูต้นเดียวเด้ข่อยกับมีหลายต้นตรงดู
อ่ะหนู
ถ้าแบบแบบนั้นให้ปลูกแบบไปแบบให้เกียรติแบบนั้นนะยังไงเขาจะลุมเรา
เฮีย เฮีย เฮียเอาไม้มานี่เดี๋ยวหนูจะบอกหนูจะบอกเทคนิคการทำให้สวนเราร่มรื่นเขียวขจีกลายเป็นสนามหญ้าเหมือนสนามกอล์ฟนะคะ
นะครับ
เหนื่อยครั้งแรกนะคะ ตัดเล็มอย่าปล่อยให้ยาวแบบนี้นะคะ พอขึ้นมาประมาณสองทีนี้เราเบาแล้วนะคะ เล็มอีก เล็มอยู่ประมาณสามครั้งต่อไปอีกเดือนหนึ่งมันถึงจะโผล่มาเล็ม ทีนี้มันจะกลายเป็นหญ้าแผ่ มันยอดมันจะไม่ตั้งขึ้น มันจะเป็นหญ้าแผ่กลายเป็นสนามหญ้า
เหมือนสนามกอล์ฟเหมือนสนามฟุตบอลไป
สวยขจีเลย หนูทำมาหลายสวนมากจ้ะ
เราขยันตัดแรก
หนูก็ไปแก้ไขเรื่อง
มันเรียนรู้ถ้าขึ้นอีกมันจะโดนดักไง
เอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ
ๆอ๋อมันก็เลยออก
ทุเรียนที่อยู่บนดอยจำได้ไหมคะที่เอ่ออันนี้เอาไปหากินกับเกษตรกรได้นะ ไปให้ความช่วยเหลือ แล้วมันก็กลายเป็นเป็นแบบเราไปช่วยเขาอะค่ะ ก็คือดินโคลนถล่มเพราะเกษตรกรอะพ่นยาฆ่าหญ้าลากหญ้าไปหมดเลยกัมม็อกโซนอะไรระบบ ทีนี้พอฝนพายุมาใช่ไหมคะมันไม่มีอะไรยึด อ่ะมันก็พังเป็นดินโคลนหนูหนูก็เลยไม่ใช่ขายปุ๋ยอย่างเดียวนะคะ เราต้องเหมือนเป็นผู้ให้ความรู้เขาด้วยบอกป้ากับลุงเหนื่อยแค่สองสามครั้งนะเล็มเครื่องร่อนนะคะแล้วเคยได้ยินข่าวดินโคลนถล่มอีกไหมคะอุตรดิตถ์อ่า
อืม
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวมองต่อไปน่าจะเห็นโอ้โหเขียวขจีสวยร่มรื่น
อืมต้องขยันตัด
ค่ะ
แรก
พอขึ้นมาเล็มเลยขึ้นมาเล็มธรรมชาติของหญ้าค่ะ มันจะไม่ตั้ง มันจะไม่ตั้งโดบแบบนี้แล้ว มันจะถูกกลายเป็นหญ้าแผ่บังคับให้แผ่
คุมดินเลย
ใช่ค่ะอย่างเงี้ยจิ๋มจะเล็มเลยนะคะสวนลำไยที่จิ๋มดูจิ๋มจะเล็มเลย ให้ผู้จัดการเล็มเลยค่ะ
ต้นต่อไป
โอเคเดี๋ยว